เราพูดถึงตัว Microsoft Defender for Business กันไปหลายรอบแล้วนะครับ ทีนี้ตัว Microsoft Defender for Business เนี่ยครับ เราสามารถที่จะซื้อบนแพ็กเกจอะไรได้บ้าง สวัสดีครับ วันนี้พบกับผมวีรศักดิ์อุตาธร Cloud Engineer ของ Fusion Solution ครับผม คุณสามารถซื้อตัว Microsoft Defender for Business ตัวที่เป็น Microsoft Defender for Endpoint Plan หนึ่ง หรือ Microsoft Defender for Endpoint Plan สอง ได้ โดยความสามารถที่ Microsoft Defender for Endpoint Plan หนึ่ง มีนะครับ ก็จะเป็น Centralized Management นะครับ เป็นการรวมนะครับทุกความสามารถทุกฟีเจอร์ที่มีอยู่บน Microsoft Defender for Endpoint นี้นะครับ รวมไว้เป็นศูนย์การจัดการแบบที่เดียวนะครับ ด้วย Microsoft Defender Admin Center ตัว Plan หนึ่งนะครับก็จะมีฟีเจอร์ที่เรียกว่า Attack Surface Reduction นะครับให้ตัวที่เป็น Next Generation Protection ตัว Cross Platform นะครับในการรองรับนะครับการทำงานข้ามแพลตฟอร์ม รวมไปถึงตัว Partner เอ พี ไอ แต่ถ้าคุณซื้อตัว Microsoft Defender for Endpoint Plan สอง นะครับ คุณจะได้ทุกๆความสามารถที่มีอยู่บน Microsoft Defender for Endpoint ทั้งหมด ตัว Microsoft Defender for Endpoint เนี่ยครับยังรวมอยู่ใน Microsoft Defender for Business ซึ่ง Microsoft Defender for Business นี้นะครับจะเป็นการยกระดับความสามารถของตัว Microsoft Defender for Endpoint Plan หนึ่ง ขึ้น ให้เกือบเทียบเท่ากับตัว Microsoft Defender for Endpoint Plan สอง เลย โดยเขาจะสามารถทำได้ทุกๆฟีเจอร์ที่มีอยู่ Microsoft Defender for Endpoint Plan สอง นะครับ โดยตัว Microsoft Defender for Business เนี่ยคุณจะพบนะครับ license นี้ได้บน Microsoft Business Premium สำหรับท่านที่จะซื้อ license ไม่เกิน สามร้อย นะครับ ตัว Microsoft Defender for Endpoint Plan สอง นะครับจะเป็นความสามารถที่ include มาให้บน Microsoft Enterprise Plan ห้า ซึ่งเป็น license นะครับที่แพงกว่า แต่สำหรับองค์กรขนาดเล็ก รวมไปถึงองค์กรขนาดกลาง สามารถซื้อความสามารถในระดับ Endpoint Plan สอง ได้ด้วย และสำหรับท่านใดนะครับที่มีข้อสงสัยในตัว license นะครับและต้องการสอบถามรายละเอียดอื่นๆเพิ่มเติมนะครับ สามารถติดต่อได้ที่ Fusion Solution ของเราครับผม